สวัสดีครับผม อยู่กับผมนายตั้งใจครับผมพี่น้อง <coughs> มื้อนี้ครับบรรยากาศ <coughs> เทิงลมเทิงฝนครับ หนาว ลมหนาวแล้วก็ฝนครับ พอดีมากับหลาน มาเก็บเห็ดครับ บ่ฮู้ว่าเห็ดหยัง น่าสิเป็น ได้ยินแม่ลาวว่าเห็ดขาว เห็ดขาว เออ แต่ว่าจักอยู่ไส กกม่วง
กกม่วงนี่แหละ
เห็ดหยัง
เห็ดหยังนี่แหละเนาะ แต่จื่อชื่อมันบ่ได้นะ คือบ่ถ่ายอยู่ ถ่ายอยู่ บ่เอา
ใช่น่ะ
หาบ่เห็น
บ่ นี่บ่ เห็ดหูหนู นี่
อ้าว
เห็ดหูอะไร
เห็ด
หนูแล้วไหม เดี๋ยว
ว่าแม่นเห็ดอีหยัง เห็ดหูหนูพี่น้องเอ้ย ไปเบิ่งหม่องหั้นนะเขาซะ หม่องที่เก็บมื้อนั้นน่ะบ่
เออ แม่โสก็ว่าอยู่หม่องกกติ้ว
หม่องกกติ้วกับหม่องเฮาเก็บมื้อนั้นน่ะตั๊ว
มั้ง บ่ได้สังเกต
ฝนยังตกอยู่ครับพี่น้อง
เอ้ย เอ้ย
บรรยากาศหนาวๆ ครับ เหมือนหนาวๆ เย็นๆ หนาวๆ อุณหภูมิจะอยู่ประมาณ 18 19 องศานี่นะครับ อากาศ หญ้าก็กำลังเขียว ต้นไม้ก็กำลังสดชื่นครับ บรรยากาศมีแต่นอนเว็นครับ เฮ็ดหยังบ่ได้ครับ มื้อเช้านี้ก็ลุกไปหยอดปุ๋ยหมากพริก แล้วว่าจะปลูกพริก แต่ฝนก็ยังตกอยู่ครับ มันลมๆ หนาวๆ ถ้าเบิ่งมื้ออื่นครับ เพราะว่าเพิ่นตามพยากรณ์อากาศบอกว่ามื้ออื่นคือมื้อสุดท้ายครับพี่น้อง <coughs> ก็ต้องรอเบิ่งครับมื้ออื่นว่ามันสิหยุดบ่ครับ
เปียกได้เอ่ย
อย่าเล่นน้ำเด้อลูกเด้อ มา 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 มา
ไปได้
หาเลาะเบิ่งเก็บเบิ่งเห็ดหูหนูครับพี่น้อง
น้ำเด้อ
น้ำเด้อ
น้ำหลาย น้ำเด้อ ตกเด้
เท่นางฮะ โอ้ย หน่วยเดียวหนึ่ง ลงไปเก็บเอา
ถือไว้
ต่อน้ำลงหนองสาครับ พอดีฝนตกเมื่อคืน ฝนตกเมื่อคืนสองมื้อก็ได้น้ำหลายเติบครับพี่น้อง อันนี้ก็ต่อลงโซลาร์เซลล์อิหยัง ฮะ อันนี้ในง่าไม้ฮะ หั่น นี่หน่อยฮะ
นี่
แม่นะ ขวามือพุ้น
นี่
เออ
โอ้ย
ลงทุน มันจะมีดอกไม้มันเลยลูก
เออ ซ่างมันดอกหน่อย เอาตอนนั้น
เด้ดอกไม้
บ่ต้องเก็บเอาหรอก ไป ขึ้นมา อันนี้ก็เป็นอันนะครับ ผักหนาม ผักหนามพ่อผมมาปลูกไว้นี่ ยอดอ่อนมันนี่ครับ เอาไปลวกกินกับป่นแซ่บเนาะ
น้ำ
โอเคครับ สำหรับมื้อนี้กะมีเท่านี้แหละพี่น้อง มันบ่ได้ไปไสครับ พอดีมันติดฝนตกกับไอ้ มันหนาว พอดีพาลูกพาหลานออกมาย่างเลาะ เมือเก็บเห็ดไอ้หูหนูครับพี่น้อง อยู่ในสวนเฮานี่แหละครับ ถ้ามักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนายตั้งใจไว้ครับผม ครับผม เอ้า พี่น้อง ควายไผล่ะนี่
เอ้ย ควาย ควาย
เอ้า
ควาย
ควายหลุดเข้ามาสวนครับพี่น้อง โอเคครับพี่น้องครับ เดี๋ยวฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามแค่นี้ครับ สำหรับวันนี้ผมลาไปก่อนครับ เดี๋ยวไปไล่ควายออกจากสวนก่อนครับผม ครับ สวัสดีครับ
ด้วยอ่ะ